นี่ ส้มตำอันนี้ไม่เผ็ด
จัดการเอง
ปลาดุกย่าง ไก่ย่าง ส้มตำ
ไม่กินไม่กินปลาดุกดิ
อันนี้ซื้อ
เป็นเก่าเขาไม่กินปลาดุก
กินอยู่
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ไม่เอาไปเลยป้า
อยู่ที่
แต่กินมาจะโดนหลดจนอิ่มหรอ
ข้าวเหนียวมาเลย โอเค
ไอ้ แจ่วไม่กินก็แจ่ว
14
ไม่กินเผ็ดกับเผ็ดกินอะไรไม่อยาก
เมษายน 2567
ตอนนั้นนะลูก
ตาพาอยู่
รวบข้าวเช้าข้าวเที่ยงไปเลย ปลาดุกโอ้
มากินข้าวก่อนเร็ว
เสียงอะไร
บอลมันเป็นดังออกพัดลม
เสียงพัดลมเตี๋ย
บอเสียงเป็นไง
เปิดอ่ะ
ต้องเปิดเหรอ
เปิดเถอะโอ้
หลายเขาเปิดหาทางไป
อ่ะเนี่ยปุ้ม
อ่ะ กินปุ๊บปุ๊บ
ไปปิดประตูปิดประตูเปิดไหน
ปิดประตู
แก้วบอง
ดีเหมือนกันนะปุ้ม
แก้วบองก็มี
เดี๋ยวไปซื้อกับเพิ่ม
เอาแบบเขาแกะมาปอนนั่งไหนหรอก
เดี๋ยวไปซื้อ
มันนั่งเก้าอี้มา
เอา
อืม
ตอนนั้นเขามานั่งกับ
อืมใช่ใช่เอาพวกบ้าไปทางนั้นน่ะดี
อืม
ปิดประตูตอนนี้มันมีแอร์ปัดพัดลมตัวนึงละ ก็ไม่ได้
ไม่อยากไปนั่งซ่อม
อันนี้ตำไทยไข่เค็มไม่เผ็ดลองดูก่อน
เก้าอี้แม่อยู่ไหนล่ะ
อืม ใช้ได้อยู่ อืม กินหนัง <laughs>
เราไปซื้อระเบียบซื้อตรงนี้มันใกล้
โอ้ปุ่มปุ้ยชอบกินหนัง เอาเอาไปหมดเลยลูกเอาไปหมดเลยหนังอ่ะ ปุ้ยชอบกินหนังไก่ลุงยุ แซ่บบ่หนังไก่
โอ้โคกใหญ่จัง
<laughs> แซ่บบ่ ร้านน้อย
โคกใหญ่อยู่นี่
เดี๋ยวดูสิ นี่ ตำปูปลาร้า อืม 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 เอาน่องไปเลยลูกเอาน่องไปเลย ข้าวเหนียว นี่ฮะข้าวเหนียว ปั้นเลย นี่ปั้นอย่างเงี้ยข้าวเหนียว ปลาดุก กินนะบาดเนี่ย โอ้อาหารเหลือเฟือเลย เยอะแยะมากมาย
แม่จะนั่งไหนแม่นั่งไหน
อีสานอร่อย
อ๋อไม่ของใครอ่ะย่า
ของปอน
ก่อน
อ๋อ
ยายกินแล้ว
ก่อนนั่งนี้
เออ
นั่งนี้ แม่นั่งนี้พอแล้วลูก ไกลไกลจะแล้วเนาะ